สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้จะพามาเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะ พี่น้องก็คือจะพามาทำแกงไก่ใส่มะเขือเนาะค่ะพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆค่ะสไตล์หนูคือเก่าค่ะ ส่วนผสมก็จะมีไก่สับเป็นชิ้นไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องให้กระดูกกระเดี่ยวสับใส่กันไปเลยค่ะ ก็จะมีผักอีตูค่ะ หรือใบแมงลักเนาะค่ะ ใบมะกรูดค่ะ แล้วก็พริกแกงที่หนูโขลกไว้ก็จะมีตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งค่ะ พี่น้องก็จะเน้นหอมแดงกับพริกแห้งเนาะค่ะ ตะไคร้น้ำค่ะพี่น้องแล้วก็จะมี มะเขือ <laughs> หั่นเส้นน้ำไว้ค่ะ พี่น้องนี่ละค่ะ เป็นเมนูง่ายๆบ้านๆคือเก่าค่ะ พี่น้องก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจากทั้งแฟนเพจค่ะ แล้วก็ YouTube นะคะ พี่น้องเป็นแรงกำลังใจให้กันนะคะนี่ค่ะ ที่นี่ก่อนอื่นพริกที่โขลกไว้เหมือนเดิมค่ะ ทุกคลิปค่ะ พี่น้องที่หนูเคยเฮ็ดค่ะ เอามาผัดให้หอมกันค่ะ เติมน้ำลงไปน้ำจ้ะ <coughs> ก็เริ่มมีกลิ่นหอมค่ะพี่น้อง ใส่ไก่ลงไปเลย โอ้ยหนูจะไอค่ะพี่น้อง กินบกพริกตีเข้าจมูกหนู ร่วนไก่ให้สุกก่อนค่ะพี่น้องค่อยเติมน้ำลงไปเนาะค่ะเคล็ดลับของหนูก็ง่ายๆค่ะถ้าเราเติมแต่ตอนนี้เลยค่ะความรู้สึกของหนูคิดว่าไก่มันคาวค่ะพี่น้องหนูก็เลยสิเฮ็ดผัดให้มันพอสะดุ้งไฟก่อนค่อยเติมน้ำค่ะ พอไก่เริ่มสะดุ้งไฟค่ะพี่น้องเริ่มเป็นสีหน่อยนึงค่ะก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ ค่ะ หนูก็เอาน้ำพอคลุกคลิกเนาะค่ะพี่น้องแต่บ่ใส่น้ำหลายค่ะ ทีนี้เราก็รอให้เดือดค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ค่ะรอให้น้ำเดือดจะเข้านึงค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องเราก็จะทำการปรุงค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะค่ะพี่น้องบางคนบ่มักปลาร้าก็บ่ต้องใส่เด้อค่ะ พี่น้องพวกหนูนี่กินปลาร้า ใส่ลงไปสองกระบวยค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสค่ะ เพิ่มความแซ่บความนัวค่ะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยชูรสนิดหน่อยค่ะ แค่นี้ค่ะ ก็ตามด้วยเกลือ เมื่อใส่น้ำปลาร้าแล้วหนูก็จะบ่ใส่น้ำปลาด้วยค่ะพี่น้อง ใส่เกลือ จะกินเค็มหลายเนาะค่ะเพิ่นว่าซุมื้อนี้ เอาละเอาข้าวนัวค่ะ เอาละค่ะ หอมหวนๆเลยค่ะพี่น้องพอปรุงเข้าไปแล้วค่ะ หลังจากที่ปล่อยให้สุกอีกจักคราวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องจนมั่นใจว่าไก่เฮาสุกแท้แน่นอนแล้วค่ะพี่น้องค่อยใส่มะเขือลงไปค่ะแล้วก็ปิดท้ายด้วยใบแมงลักเนาะค่ะเป็นแกงอาหารที่บ่ยุ่งยากค่ะพี่น้องเฮ็ดง่ายวิธีทำนี่เฮ็ดง่ายมากเลยเพียงแต่ว่าเสียเวลาที่ไก่ที่เฮาต้องต้มไก่ให้สุกแน่เพราะว่ามันเป็นอีหยังที่เฮากินกึ่งสุกกึ่งดิบบ่ได้ค่ะพี่น้องไก่นะคะ บ้านหนูนี่อยู่นี่ค่ะกินไก่เป็นหลักค่ะ ทุกเมนูอาหารต้องเป็นไก่ค่ะไก่ทอดไก่ต้มไก่ต้มหวานไก่สารพัดเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเสมอหนึ่งหนูสิพามาเฮ็ดเมนูไก่ต้มหวานอยู่แล้วค่ะเป็นเมนูที่ง่ายมากเฮ็ดให้ลูกให้หลานกินได้ค่ะเป็นเมนูที่แบบว่า เฮ็ดแล้วสามารถเอามากินกับข้าวต้มก็ได้ข้าวสวยก็ได้หรือจะเฮ็ดเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นก็ได้ค่ะ จบในหม้อเดียวในเมนูไก่ต้มหวานค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวสักมื้อก่อนค่ะเดี๋ยวหนูมีเวลาก่อน สิพามาเฮ็ด พอไก่สุกค่ะพี่น้องเราใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ โทรศัพท์หนูตัดพี่น้องมันห่อนเลยจังใดนี่นะคะ เอาละค่ะใส่มะเขือลงไปแล้วคนให้ทั่วค่ะพี่น้องเผื่อมะเขือสิบ่ดำนะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนกว่ามะเขือจะสุกค่ะค่อยมาปิดท้ายด้วยใบแมงลักค่ะ หลังจากมะเขือสุกค่ะพี่น้องปิดท้ายด้วยใบแมงลักใส่ลงไปเลยค่ะหอมๆค่ะพี่น้องโอ้สุดยอดค่ะความแซ่บอยู่ที่นี่แหละค่ะใบแมงลักค่ะ นี่ค่ะคนให้เข้ากันค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะแกงไก่ใส่มะเขือของหนูค่ะง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะมาจากที่นี่เดี๋ยวหนูสมาตักใส่ซ้ำให้เบิ่งค่ะ แล้วล่ะค่ะพี่น้องแกงไก่ใส่มะเขือค่ะพี่น้องเป็นเมนูง่ายๆบ้านๆค่ะแต่รสชาตินี่สุดยอดค่ะความแซ่บความนัวอีหลีค่ะอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องเฮ็ดจังได๋ก็แซ่บค่ะนี่ค่ะเป็นแกงเด้อค่ะพี่น้องบ่แม่นว่าผัดหรือขัวเด้อค่ะพี่น้องแกงแต่ว่าหนูบ่ใส่น้ำหลายเอาพอคลุกคลิกค่ะเพราะว่าอันนี้สิบ่เน้นน้ำปานใดค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็พอคลุกคลิกพอได้ซดได้หยังนั่นล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่ในเอ่อหม้อในกระทะนี่ก็มีน้ำอีกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าหนูบ่ได้ตักมาเบิดมันสิบ่งามเนาะค่ะถ้าเห็นแต่น้ำก็สิว่าขี้เหนียวอีกแล้วตักแต่น้ำก็สิว่า <laughs> นี่ล่ะค่ะวิธีการเฮ็ดการทำง่ายๆบ้านๆค่ะเสน่ห์ของอาหารไทยค่ะพี่น้องสามารถปรับปรุงได้ค่ะบ่ต้องเป๊ะเวอร์ตามต้นฉบับหรือว่าตามแบบค่ะเฮ็ดให้ถูกปากเจ้าของเฮ็ดจั่งใดให้มันแซ่บเฮ็ดโลดค่ะพี่น้องเฮ็ดออกมากินได้แซ่บนัวก็พอละค่ะนี่ล่ะค่ะคืออาหารไทยง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะพี่น้อง ไทยอีสานนะคะพี่น้องนี่ค่ะ มะเขือเนาะค่ะพวกหนูเฮ็ดกินเองก็จะเอาพอประมาณส่ำนี้ค่ะสบ่เอาสุกเละคือเฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ใส่ใบอีตูลงไปหอมหอมพี่น้องสดร้อนๆตอนนี้แซ่บเป็นยังค่ะ แกงไก่ใส่มะเขือชามนึงแล้วตำบักหุ่งเผ็ดๆมาอีกค่ะพี่น้องแค่นี้เอาอยู่ค่ะข้าวเหนียวร้อนๆค่ะพี่น้องบ่ต้องอีหยังมากมายอาหารบ้านเฮาส่ำนี้ก็แซ่บนะคะพี่น้องนี่ละจ้ะสามารถเฮ็ดกินได้เด้อค่ะพี่น้องผู้ใดมักผู้ใดชอบก็เฮ็ดตามเลยค่ะ เอ่อจุดประสงค์ของการที่หนูเฮ็ดลงทั้ง YouTube และทั้งเพจนี่ก็คือว่า พี่น้องสามารถเฮ็ดกินได้ค่ะ เฮ็ดตามเลยค่ะหนูเฮ็ดออกมาหนูแชร์ประสบการณ์ของหนู แต่ละสูตรแต่ละเมนูนี่หนูคิดเฮ็ดปรุงเองเจ้าของค่ะ พี่น้องบ่ได้แบบว่าไปเบิ่งผู้ใดมาแล้วมาเฮ็ดเนาะค่ะ บางอย่างมันก็ต้องคือกันบ้างเพราะอาหารแต่ละอย่างมันก็ต้องปรุงคล้ายๆกันเนาะค่ะ แต่ว่า หนูคิดออกมาว่ามื้อนี้สิกินอีหยังอาหารอีหยังเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ พี่น้องใส่อีหยัง ส่วนมากอาหารกับข้าวหนูสิบ่มีหลักสูตรค่ะ อยากใส่หยังก็ใส่ตามใจปากเจ้าของค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ แต่ออกมายอมรับว่าแซ่บทุกเมนูทุกคลิปเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจากพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง มาค่ะที่นี่ มากินข้าวกับแกงไก่ใส่มะเขือใส่ผักอีตูหรือใบแมงลักหอมๆค่ะ